ด้วยความตั้งใจของทีมไทยมาร์ทและแบรนด์ตู้แช่เฟรชเชอร์ เราได้บริจาคตู้แช่วัคซีน ให้ทางโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลก เพื่อเก็บรักษาวัคซีนขณะปฏิบัติงาน ทีมงานไทยมาร์ทได้เดินทางไปณจุดฉีดวัคซีน มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามสวนทะเลแก้ว เพื่ออธิบายวิธีการใช้ตู้แช่วัคซีน ปรับค่าอุณหภูมิที่เหมาะสม ซึ่งอุณหภูมิที่สามารถใช้แช่วัคซีนได้จะอยู่ที่ 2-8 องศาเซลเซียส ตามที่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลได้แจ้งไว้ รวมถึงอธิบายระบบการไล่ฝ้าไอน้ำอัตโนมัติ น้ำทิ้งอัตโนมัติ หมดปัญหาน้ำทิ้งเลอะพื้นที่ เราได้ทำการเซตระบบการแจ้งเตือน โดยหากตู้แช่วัคซีนทำอุณหภูมิผิดปกติไปจากที่ควร จะมีเสียงแจ้งเตือนที่ตู้แช่วัคซีน ให้ผู้ใช้ได้รับทราบ ตั้งค่าระบบเชื่อมตู้แช่วัคซีนกับสัญญาณ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตด้วยสมาร์ทโฟน เมื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้ว ทีมเจ้าหน้าที่ดูแลตู้แช่จาก Fresher จะสามารถสั่งงานระบบต่างๆของตัวตู้แช่ผ่านสมาร์ทโฟนได้แบบรีโมท และยังสามารถตรวจสอบความผิดปกติของตัวตู้แช่วัคซีนได้ ทำให้การแก้ปัญหาเกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงที ทีมงานไทยมาร์ทและทีม Fresher ขอเป็นกำลังใจหนึ่งที่จะช่วยให้ทีมงานบุคลากรทางการแพทย์ฝ่าฟันวิกฤตการณ์โรคระบาดในครั้งนี้